ข้อที่สิบสี่นะครับก็จะเป็นเรื่องของเอ่อของไหลนะครับแล้วเอ่อซึ่งเขาถามหาว่าเอ่อ น้ำจะพุ่งออกจากท่อเนี่ยสูงเท่าไหร่จากพื้นระดับนะครับซึ่งเราก็ต้องหา V ของท่อน้ำก่อนนะครับซึ่ง V ของท่อน้ำเนี่ยก็สามารถหาได้ง่ายๆโดยกฎอนุรักษ์พลังงานเลยนะครับซึ่งถ้าคิดคำนวณมาแล้วเนี่ย V ต้องเท่ากับ รูท สอง จี เอช นะครับเหมือนข้อข้างบนเลยนะครับข้อ ต้นๆนะครับ เมื่อหา v ได้แล้วเนี่ยก็เราจะ แตกเอ่อ แตกความเร็วกันนะครับซึ่งในแนวแกน y เนี่ย v v ก็จะเป็นเอ่อ รูท สอง จี เอช ไซน์ ไซน์ สี่สิบห้า องศานะครับ แล้วก็ในแกน x นะครับก็จะได้รูท สอง จี เอช cos สี่สิบห้า องศาครับ เราเราสามารถหาความสูงได้นะครับโดยใช้สูตร เอ่อ ต่อมาเราก็จะหาเวลาที่จุดสูงสุดครับว่าใช้เวลาเท่าไหร่ เอ่อ เมื่อบอลเคลื่อนที่ไปถึงจุดสูงสุดเนี่ย v เอ่อ v v ในแกน y เนี่ยก็ต้องเท่ากับศูนย์ใช่ไหมครับแล้วก็ เราสามารถใช้สูตรได้ว่า v เท่ากับ u บวก at นะครับซึ่ง v เนี่ยก็ต้องเท่ากับศูนย์ส่วน u ในแกน y เนี่ยก็ จะเป็น u sin สี่สิบห้านะครับ ส่วน a เนี่ยก็คือ แรงเอ่อ a เนี่ยก็คือ g ครับ ในทิศลงก็จะกลายเป็นลบนะครับแล้วก็ t ครับ จะได้ t เนี่ยเท่ากับ u sin สี่สิบห้า องศาครับส่วน g เราก็จะสามารถหา หา ความสูงได้ครับก็ เมื่ออยู่จุดสูงสุด v เนี่ย vy เท่ากับศูนย์ใช่ไหมครับก็จะกลายเป็นใช้สูตร v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวก สอง as นะครับ v เป็นศูนย์ u เป็น u sin สี่สิบห้าองศากำลังสองครับบวกกับสอง g ก็จะแปลกลายเป็นลบ ลบ g ครับส่วน ส่วน sy เนี่ยก็ เป็นสิ่งที่เราหานะครับ sy เนี่ยเท่ากับ u กำลังสอง sin กำลังสองสี่สิบห้าองศาส่วน สอง g เท่ากับ ก็จะแทน u เป็นเอ่อ root สอง gh นะครับ ก็จะได้เป็น สอง gh sin สี่สิบห้า sin กำลังสองสี่สิบห้าก็จะกลายเป็นหนึ่งส่วนสองนะครับ ส่วนด้วย สอง g ครับ g ก็ตัดกันนะครับก็จะได้เป็น ความสูงเป็น <coughs> h ส่วนสองนะครับ ก็จะได้คำตอบเป็น ข้อสองนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของคลื่นนะครับ ซึ่งเมื่อเราวาดรูปได้แล้วเนี่ย ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ซึ่งจุด A จุด B เนี่ยก็ อยู่บนแนวรอยต่อของ เอส หนึ่ง เอส สอง ครับ เป็นปฏิบัติสองจุดที่อยู่ติดกันนะครับ ซึ่ง ปฏิบัติที่อยู่ติดกันเนี่ย ก็ จะมีเอ่อ ระยะห่างเป็นแลมดาส่วนสองนะครับ ซึ่ง ถ้าดูแล้วเนี่ย เอ่อ จากอันนี้สองจุดติดกันครับ ก็คือแลมดาส่วนสองครับ ก็ มีทั้งหมดเอ่อ ซึ่งแลมดาส่วนสองเนี่ยก็ จะเท่ากับ b นะครับ ซึ่ง จะหาเอ่อความยาวคลื่นได้เป็น สอง บี นะครับ ซึ่ง เอ่อก่อนจะไป ต่อมาข้อสิบหกนะครับ เป็นท่อก้นปลายปิดนะครับ แล้วก็ เอ่อเปิดเสียงเข้าไปครับทำให้เสียง เอ่อมีความดังสุดเนี่ยเท่าไหร่ครับ ตอนแรกเลยนะครับ ก็ต้องมาหาความเร็วของเสียงก่อนครับ ซึ่งสูตรคือ v เท่ากับ สามร้อยสามสิบสองบวก ศูนย์จุดหก t ครับ ซึ่งสูตรเนี้ย ก็ จะเห็นว่ามี t เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งสามารถหา v ได้นะครับ ซึ่งเเรามาดูที่ท่อก้นปลายปิดก่อนนะครับ ท่อก้นปลายปิดเนี่ย เมื่อปล่อยเสียงเข้าไปแล้วสะท้อนกลับมาเนี่ย ก็จะได้เป็นคลื่นรูปอย่างนี้นะครับ ซึ่งก็จะเห็นได้ว่า เอ่อ ที่ ที่ตรงปลายเปิดเนี่ยปลายเปิดเนี่ยก็จะเห็นเป็น คลื่นเสียงที่ มีแอมพลิจูดเยอะนะครับ ก็ จะได้ L เนี่ยก็จะไปไปเป็นเอ่อแลมดาส่วนสี่นะครับ ซึ่งเวลาจะหา F เนี่ยก็คือเอ่อ V เท่ากับ F lambda นะครับ ซึ่ง F เนี่ยก็ต้องเท่ากับ V ส่วน เอ่อ lambda lambda ก็คือ ซี แอล นะครับ ก็เอาเอ่อ V มาแทนค่านะครับ ก็ ตอนแรกเนี่ยเอ่ออุณหภูมิไม่เปลี่ยนครับ ก็ F เนี่ยเท่ากับ สามสามสองบวก ศูนย์จุดหก T หาร ซี แอล ครับ ส่วน x สองเนี่ยก็เปลี่ยนขึ้นเป็น สิบ องศาครับ ก็กลายเป็น สามสามสองบวก ศูนย์จุดหก T บวก สิบ นะครับ ส่วน ซี แอล เหมือนเดิมครับ ดังนั้นความเอ่อ ก็เอาเอ่อความถี่มาลบกันนะครับ ก็จะได้เป็น เอามาลบกันนะครับก็จะเหลือเป็น หกส่วน สี่ แอล เท่ากับ สามส่วน สอง แอล นะครับ ตอบข้อสาม ข้อสิบเจ็ดนะครับงานที่ใช้ในการย้ายจากตำแหน่งที่ หนึ่งไปตำแหน่งที่สองนะครับก็ ก็จะเท่ากับ ประจุนะครับคูณกับความต่างศักย์ตำแหน่งที่สองลบตำแหน่งที่หนึ่งนะครับ เราก็จะมาหา ความต่างศักย์ของตำแหน่งที่สองกันนะครับซึ่ง วี สอง เนี่ยก็ต้องเท่ากับ K คิว หนึ่ง ส่วน อาร์ หนึ่ง เท่ากับ K คิว สอง ส่วน อาร์ สอง เอ่อขอโทษครับเป็นบวกนะครับ เค คิว ที่หนึ่งเนี่ยก็ ก็จะให้เป็น สาม คิว นะครับ ส่วนระยะห่างเนี่ยก็เป็น สาม เอ นะครับบวกกับ เค คิว สอง เนี่ยก็จะเป็นลบ สอง คิว นะครับส่วนด้วยระยะทาง ห้า เอ นะครับ ก็จะได้เป็น เอ่อสามส่วนห้า เค คิว ส่วน A นะครับ ส่วน วี หนึ่ง เนี่ยก็คิดเหมือนเดิมเลยนะครับก็ จะได้เป็น K ลบ สอง คิว นะครับส่วนด้วย สาม เอ นะครับแล้วก็ บวกกับ K สาม คิว ส่วนด้วย ห้า เอ นะครับ แล้วก็ได้เท่ากับ ลบหนึ่งส่วนสิบห้า เค คิว ส่วน A นะครับ ซึ่งก็เอาไปแทนในสมการงานนะครับก็เท่ากับ เอ่อ Q นะครับแล้วก็ ลบกับลบหนึ่งส่วนสิบห้า เค คิว ส่วน A นะครับ ก็จะได้เป็น เค คิว กำลังสองส่วน A แล้วก็ สิบส่วนสิบห้าครับก็จะได้เป็น สองส่วนสาม เค คิว กำลังสองส่วน A ครับ ข้อที่สิบแปดนะครับก็จะเป็นเรื่องของไฟฟ้า ซึ่งก็ง่ายๆครับแทนสูตรแล้วก็แก้สมการนะครับซึ่ง เอ่อ ตอนแรกเนี่ยก็ เราจะมีสูตรก็คือกระแสไฟฟ้าเท่ากับ I เท่ากับเอ่อซิกมา E นะครับส่วนด้วยซิกมา R ก็คือ R ใหญ่บวก R เล็กนะครับซึ่งเมื่อย้ายไปคูณเนี่ยก็ได้ I R ใหญ่บวก I R เล็กเท่ากับ E ครับ R ก็คือ R เล็กเนี่ยก็คือเอ่อ ความต่างศักย์ภายในเอ่อ ความต่างศักย์ภายในนะครับส่วน R ใหญ่ก็คือความต้านทานของเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ I R ใหญ่เนี่ยก็คือ V ที่วัดได้จากโวลต์มิเตอร์นะครับส่วน I R เล็กเท่ากับ E นะครับแล้วก็ย้ายไปครับ V ก็ต้องเท่ากับ E ลบ ไอ อาร์ นะครับ ซึ่ง ไม่ได้มาแล้วเนี่ยก็สามารถนำไปแทนได้เลยนะครับ ก็จากอันแรกเนี่ยค่าโวลต์มิเตอร์เนี่ยก็วัดได้แปดใช่ป่ะแปดก็ต้องเท่ากับเอ่อแอมมิเตอร์ที่วัดได้ก็วัดตรง R นะครับ ก็ ซึ่งก็ E โจทย์ก็ไม่ได้บอกนะครับ ก็แทนไป E ครับ ส่วน I เนี่ยก็ได้เป็นสองครับ สอง R เป็นสมการที่หนึ่ง ส่วนสมการที่สองเนี่ยก็สิบเท่ากับ E ลบหนึ่ง R นะครับ ก็นำสมการที่สองลบสมการที่หนึ่งนะครับ ก็จะได้เป็น R เท่ากับสองโอห์มครับ ซึ่งเมื่อเอาไปแทนในสมการที่สองแล้วเนี่ย ก็จะได้ E เท่ากับ E เท่ากับสิบสองโวลต์นะครับ ตอบข้อหนึ่ง